ไปหาอุกกาบาตกันเถอะ เข็มทิศบอกว่า meteorite อยู่เก้าร้อยบล็อกทางทิศใต้เหรอ ไม่ อ่า อยู่ทางทิศเหนือค่ะ อ่า ทิศเหนือเลย แบบเหนือจริงๆ ถ้าเหนือเก้าร้อยบล็อกเหรอ ก็เห็นอยู่พันสาม อ๋อ แล้วก็เห็นเหรอนี่ เดี๋ยวพาไปเอง มันโลดนั่ง meteorite มันคือสิ่งที่เราเคยเห็นหรือเปล่านั่นน่ะ
ไอ้ขวาบนนะนะไอ้นี่ดำดำไอ้นี่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ที่อยู่ใต้เท้าเราเนี่ยแหละ
อืม
นั่นแหละ เออ
ก็แต่ปลาหมึกเต็มไปหมดเลยหมึกด
โอ้ ช่างเถอะ อย่าสนใจปลาหมึกเลย ไม่กล้าตีอะ <laughs> จอดกล้าตีก็ตีเลย
ำไม่กล้าตีเท่าไหร่
เหมือนกันไม่กล้าตีโกนมันยำ
เห็นว่าหึงหังหึงหังอยู่
โอ้โห อ๋อ เราต้องขุดตรงกลางค่ะจอด
โอ้แข็ง
นี่แหละ มืดๆนี่แหละที่มองอะไรไม่เห็นนะ ใช่เลย มันจะขุดยากมากอะ มันแข็ง แข็ง ไหนเอ่ย
เนี่ย
อ๋อ โอเค นี่ โอ้โห นี่แหละค่ะที่ตามหา
เหรอ
<laughs> ใช่ มันคือสิ่งนี้แหละ เออ